สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรานันท์ เจนสาริกร เลขที่ ยี่สิบห้า วันนี้จะมา pitching การบริหารรัฐกิจกับการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมค่ะ ปัญหาของยาเสพติด เป็นปัญหาสังคมที่สำคัญปัญหาหนึ่งในปัจจุบัน ทุกวันนี้ประเทศไทยต้องเสียงบประมาณเป็นจำนวนมาก เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ รวมทั้งทรัพยากรในด้านอื่นๆ มาช่วยเพื่อการนี้ รัฐบาลได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทาง ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ร่วมมือกับนานาชาติ ด้วยความตระหนักดีว่า ปัญหายาเสพติดอาจมีส่วนชักนำให้เกิดปัญหาสังคมหมุนเวียน เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาวัยรุ่น ปัญหาโสเภณี ซ่องโจร และการพนัน เป็นต้น ประเภทของยาเสพติด หนึ่ง ออกฤทธิ์กดประสาท เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน สอง ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท เช่น กระท่อม พวกยาม้า สาม ออกฤทธิ์หลอนประสาท เช่น แอล เอส ดี สี่ ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ทั้งกดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท เช่น กัญชา สาเหตุของการติดยาเสพติด ทางด้านร่างกาย การจัดหาหรือซื้อสารเสพติดด้วยตนเอง เนื่องจากมีอาการเจ็บปวดทางร่างกาย พวกรักษาตนเอง เช่น ประสบอุบัติเหตุ แพทย์ให้ยาระงับปวดอยู่ขณะหนึ่ง ทางด้านจิตใจ พวกบุคลิกภาพผิดปกติ เช่น ต่อต้านสังคม พวกที่มีความกังวลใจ หวาดกลัว หรือป่วยเป็นโรคประสาท หรือโรคจิต มีอาการนอนไม่หลับ สภาพครอบครัวแตกแยก พ่อแม่ไม่เข้าใจกัน เด็กขาดความอบอุ่น ทางด้านสังคม ถูกเพื่อนชักชวน อยากลอง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ชิดกับพวกติดสารเสพติด ความกดดันทางสังคม เช่น มีปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่มีงานทำ โทษของการติดยาเสพติด โทษต่อร่างกายและจิตใจ ทำลายประสาทสมอง จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย และเป็นโรคจิตจากพิษยานั้นๆ เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะ ร่างกายซูบซีด โทษต่อครอบครัว ขาดความรับผิดชอบต่อครอบครัวและญาติพี่น้อง เสียทรัพย์ที่จะต้องซื้อยามาเสพ และทำร้ายคนในครอบครัว ขาดหลักประกันของครอบครัว ทำงานไม่ได้ ไม่เป็นที่ไว้วางใจของคนทั่วไป โทษต่อสังคม เป็นภัยต่อสังคม มีโอกาสเป็นอาชญากรประเภทลักขโมยได้ง่าย เนื่องจากมีรายจ่ายสูง การแก้ไขปัญหาของการติดยาเสพติด แผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า มาตรการ เก้า แนวทาง มาตรการความร่วมมือระหว่างประเทศ มาตรการการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมาย มาตรการป้องกันยาเสพติด มาตรการการบำบัดรักษายาเสพติด มาตรการบริหารการจัดการอย่างบูรณาการ แนวทางที่หนึ่ง แนวทางความร่วมมือระหว่างประเทศเชิงรุก แนวทางที่สอง แนวทางสกัดกั้นยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ แนวทางที่สาม แนวทาง การปราบปรามกลุ่มการค้ายาเสพติด แนวทางที่ สี่ แนวทางการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ชุมชนตามแนวชายแดน และการพัฒนาทางเลือก แนวทางที่ ห้า แนวทางในการป้องกันยาเสพติดในแต่ละกลุ่มเป้าหมาย อย่างเหมาะสมและเป็นรูปธรรม แนวทางที่ หก แนวทางการปรับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แนวทางที่ เจ็ด แนวทางการดูแลผู้ใช้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดให้ถึงการบำบัดรักษา และการลดอันตรายหรือผลกระทบจากยาเสพติด แนวทางที่ แปด แนวทางกิจการพิเศษ แนวทางที่ เก้า แนวทางการบริหารจัดการอย่างบูรณาการ จากการแก้ไขปัญหาตามแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ดิฉันมองว่าเป็นมาตรการและการและแนวทางที่ดี ถึงจะช่วยหายขาดไม่ได้ทันที แต่ช่วยลดการใช้สารเสพติดได้อย่างเหมาะสม ถ้าเราใช้แผนการปฏิบัติอาจจะส่งผลดีต่อหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นพวกเรามาช่วยให้ความร่วมมือการต่อต้านยาเสพติดกันเยอะๆนะคะ